ว้าวว้าวเขื่อนเขาลันอำเภอสีคิ้วนครราชสีมา มันสุดยอดจริงๆ ด้านหลังคือวิวทิวทัศน์บริเวณลำตะคอง ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา ว้าวว้าว ว้าวว้าวนี่คือเขื่อนเขาลันอำเภอสีคิ้วนครราชสีมา ด้านหลังผมนั่นคือลำตะคอง วิวทิวทัศน์สวยงามมาก แล้วถัดไปที่เห็นนั่นคือมอเตอร์เวย์ ถ้าคุณมาเที่ยวนครราชสีมาพอผ่านปากช่องมา คุณก็จะผ่านลำตะคอง ให้ดูทางด้านซ้ายมือ จะมีเขียนป้ายเล็กๆว่าเข้าเขื่อนเขาลัน เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็มีเส้นทางเข้ามาบริเวณจุดชมวิวบริเวณนี้ คุณจะพลาดไม่ได้เลย สิ่งต่างๆอย่างนี้ถ้ามาเที่ยว นครราชสีมา ว้าวว้าวว้าวเย้
ที่นี่จุดชมวิวเขาเขื่อนลั่นอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา อยู่ในเขตรับผิดชอบของเรือนจำกลางคลองไผ่นะคะ ขอย้ำว่าเป็นเรือนจำกลางคลองไผ่ที่ทางเรือนจำเปิดให้ เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุด และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่ประกอบไปด้วยด้านขวามือของเราจะเป็นมอเตอร์เวย์ M6 นะคะที่กำลังจะเปิดใช้ แล้ววันนี้ก็เปิดใช้ให้เป็นบางช่วง ซึ่งเป็นวันหยุดยาว และซ้ายมือของดิฉันก็คือเป็นรถไฟทางคู่นะคะที่จะเปิดให้บริการกำลังก่อสร้างอยู่ ซึ่งเป็นทางสายรถไฟที่มีอยู่แล้ว และตรงกลางด้านหลังของเราจะเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ตรงนี้เรียกจุดชมวิวหมื่นล้านนะคะ อยู่บริเวณเขาเขื่อนลั่นในเขตเรือนจำกลางคลองไผ่ และภายในบริเวณมีร้านกาแฟของ นักโทษชั้นดีมาขายด้วยนะคะ เป็น Cock and Coff นะคะของเรือนจำนะคะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าเมืองนครราชสีมาไม่ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์นะคะ สามารถแวะได้ค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ สวยงามมากค่ะ
เจี๊ยบพูดแต่ที่เวลาพี่ตัดออกอากาศเนี่ยมีแต่พอเสียงแต่ไม่มีรูปร่าง มีภาพทั้งหมดแต่ไม่มีเสียงเธอแต่ ไม่มีภาพ เวลาเขาสัมภาษณ์แล้วบอกว่า